ล่าท้าสยองจะขอนำเอาคลิปจากกล้องวงจรปิดที่เกิดขึ้นภายในบริษัทแห่งหนึ่ง โดยก่อนหน้านี้ทางบริษัทได้พบเจอกับเหตุการณ์แปลกๆอยู่หลายอย่าง จึงเป็นเหตุให้ทางเจ้าของบริษัทได้ตั้งกล้องวงจรปิดเพื่อบันทึกเหตุการณ์ภายในสำนักงาน แต่แล้วทั้งบริษัทก็ได้พบกับคำตอบ ในคืนนั้นคุณหญิงที่เป็นเจ้าของบริษัท ได้ทำงานอยู่เพียงคนเดียว โดยที่ตลอดระยะเวลาที่ทำงาน ได้กลิ่นและได้เห็นอะไรแปลกๆอยู่หลายครั้ง ทั้งจากเก้าอี้ที่เลื่อนเอง และรู้สึกว่าเหมือนมีบางอย่างจ้องมองอยู่ตลอดเวลา